ตัวเดียวทำอะไรกูไม่ได้หรอก
บอกนะว่ามีเสาไฟฟ้า
นี่ไงให้พิวลากไปเออเราก็อยู่ของเรา
เออให้พิวตายนะ
ไถยา
เก็บหญ้าไปด้วยเผื่อเอาไปทำนา หมูเสียดายต่อย
เออเก็บยาเนี่ยให้อามกินเนี่ย
หมูเฮียหมูทะเล ปลาหมึกเต็มเลยอะ
มูมะดาว
ถัดสัญญา
ไปไหนของมึงวะ นี่ดิเออ
เออเนี่ย
เอาไปพิวไหว้กลับไหว้มาทำไม
กดเพลย์ใช่ป่ะ
เออ
กดควิด
มีน กูใส่ชื่อ Creator the Great 7 GJ in the N I S Y B B เลยนะเว้ย
ขออีกที
Creator the Great 7 GJ in the N I S Y B B
ย่อมาอะไรวะมันย่อมาจากอะไรวะ
ไม่รู้
เอ้ยเดินในน้ำโคตรเท่อะ
เยสโปรดิสแลมวะเนี่ยเอ้ยโปเตโต้นี่หว่า
อะไรวะ
ลืมตาในน้ำ
มี creeper ตามมาอยู่ไกล
เฮียเดินในน้ำ
ไปตูนผิดทางแล้วกลับหลังไม่มีเกาะไม่มีอะไรแล้ว
ตูน ยังไม่หันไปอีก
ยัง
ๆกลับไป
ยัง ยังไม่หัน ยัง
ไปไปงั้นมึงก็ไปซะปล่อยมันไปมันก็
ฮะ
ตูนโชคดีนะข้างหลังมี
อะไรนะ
creeper เนี่ย
ฮะ
เกาะไหนวะ
ไปว่ายต่อเลยไม่เหลืออะไรให้ดูแล้ว
ยัง ยังอยู่หน้า logging in อยู่เลย
โอ้ยกากว่ะมาอีกกูเข้าให้ดูสัตว์แอดเซิร์ฟเวอร์
โหย ถ้าเป็นหัวหินนี่สุดยอดเลย
เข้าไงบ้างอะ
ปลาหมึกทั้งนั้นเลย
เฟซ
มันไม่ใช่
ปลาหมึกเต็มเลยแต่
add server แล้วก็เอา IP อันนั้นแปะใช่ไหม
อ่า
ไม่เอาดิ
ประเด็นคือปลาหมึกแดก <laughs> ตูนจมน้ำ
กดดัน แล้วก็
แม่งรู้ความจริงแล้วว่ามันไม่มีเหี้ยอะไรแม่งเลยปล่อยตาย
ดับเบิลคลิก ไม่ติดนะ
หรือว่าเกาะมันอยู่ข้างล่างวะอันนี้เป็น
ว่ามันก็ไม่มีอีกวะ
เอาหน้าเดี๋ยวก็รู้
เอาอย่างเงี้ยต่อให้ข้างล่างมันมีหินน่ะแต่มึงก็ไม่มีไม้อยู่ดิ
เอามือต่อยอะ ยังไงดีวะ
เจออะไรปะวะ
อาร์มนี่ว่ะเจอบัว
ทำไมไอพิวมาเร็ววะ
ทำไมกูกระตุกเนี่ย
เอ้ยวัว แล้วมึงส่องข้างบนยังว่าเจอเกาะยัง
มีต้นไม้ด้วยว่ะแต่เป็นไม้ไผ่นะ
หุยคุยไม่มีประโยชน์ เอามาทำกระดาษ
ไม้ไผ่เหรอไผ่ไว้ทำหนังสือ
กระดาษ
ก็แค่นั้นแหละ
เวลานี้กูไม่ต้องการหนังสือเลยสัตว์
กับไว้ทำน้ำตาลไว้ทำขนม
โอ้โหไม่มีประโยชน์หมดเลย
เก็บวัวไว้ก่อนในสองตัวเนี้ยถ้าเกิดมันมีต้นไม้สักต้นจะได้แพร่พันธุ์วัวได้ปลูกข้าว
วัวหายล้อมด้วยอิฐ
วายเราไม่ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมิน
พักอย่าเปลี่ยนความยากอย่าเปลี่ยนความยากของเกมเปล่า
ไม่เจอ ทำไง
กด option เว้ยแล้วกดตรง Super Secret Setting
มัน
ไม่เอาเลย
<laughs> ไม่เล่นละ
มันจะมีอะไร
แม่ง
จะมีอะไร
เปลี่ยนแนว
โชค
มันมีไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหม
เกาะใช่ไหม
เออ
อืม
ไม่
เดี๋ยวมึงไปถึงไหนแล้วไปถึงนู่นเหรอ เดี๋ยวไป
กูอยู่นี่เองอยู่แค่เนี้ย
ไม่ไอ้ที่มึงต่อทางไปเนี่ย
ข้างล่างมีเหมืองอ่ะ
เออไปถึงนู่นสุดนู่นนะ
เดี๋ยวกูไปส่องจากตรงไกลเออหล่น
รู้แต่เกาะที่เราอยู่ข้างล่างมีเหมือง
มี
ยังเข้าไม่ได้
ลองไหมนะ ถ้ามันไม่ได้จริงต้องเอาดินต่อแล้วเอาทรายดูข้างบนด้วยเดี๋ยว
<laughs> กูหาอาบอกมึงเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้จริงไหมถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวเอาซ้ายต่อ
<laughs>
โคตรไม่สนใจ
เข้าเกมไม่ได้โว้ย
ติดอะไรอ่ะ
ก็เอา add เซิร์ฟอะไรหมดแล้วแล้วมันก็อยู่หน้า logging in แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นอะยาวอย่างตอนเนี้ย
เหมือนกันจ้าเหมือนกันเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆ เฮ้ยกู
เย้
กูยังอยู่หน้าอินเทอร์เน็ตอยู่เลย
จะหิวตายแล้ว คือไม่เจอเกาะเลยจริงๆนะเนี่ย หรือว่า
มัน hardcore ไหมวะ
ไม่คือ เกาะเกาะมีแค่นี้ก็อยู่ได้เนี่ยแต่มันก็ต้องมีไม้เปล่าวะ
มันต้องมีต้นไม้ให้สักต้นหนึ่งอะอย่างน้อย
ไป
ทะเลจริงๆอ่ะจริง
กูไปเสี่ยงโชคแล้วโชคดีทุกคน ก่อนที่ความหิวจะเพิ่มมากกว่านี้
ๆเฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยมึงจะได้แบบเผื่อเจอทางแยกไงเออ
เออทำไมเซิร์ฟมันเข้าช้าจังวะไอ้เหี้ย
แม่งไอ้เหี้ย Life of Pi มากคือแบบไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยกด
ทะเลชัดๆมันทะเล
control วิ่งเปล่าวะ วิ่งในน้ำด้วยเกาะอยู่ใต้น้ำเปล่า ต้นไม้ใต้น้ำอะไรเงี้ย
มันฝันอยู่อะ
มึงกดดูไอ้ F3 อ่ะดู โอ้โห
กดอะไรในน้ำจมน้ำตายพอดี
ไอ้มินมึงเดินไปไหนเนี่ย
ทำความสะอาดรอแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงก็ จะเดินมึงก็เดินแบบให้มันแบบทิศหนึ่งไปเลยมึงจะวนไปวนมาเดี๋ยวก็ไปวงกลมหรอกไอ้สัส
ไม่เป็นไรมองจากเสานั้นถอยหลังเอาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเอง
เสากู <laughs> กูว่าจมน้ำตายจริงๆ
เดี๋ยวพอสักพักแบบไปไกลมากไม่เจอที่อะไรเลยก็ปล่อยจมตายเกิดที่เดิม
เจอฝูงปลาหมึกแทนจะไม่ถึงเกาะแล้วเนี่ย
ปลาหมึก10 กว่าตัวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้อ่ะชื่อตัวละครกูเกิน16พยางค์แป๊บนึง
คง
คิงเกตเตอร์เลยนะ
จำไม่ได้
คินเกตเตอร์
อีเหี้ยกูพิมพ์ปาร์คนาโนกายแม่งยังเข้าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ยัง
ยัง
เกาะแม่เจ้าเกาะ
ยัง ไหนจริงดิ
ตรงไปอีกหน่อยนึงอะมันโหลดฉากอยู่อะเอาแหลกเลยกู
มินกูไม่เห็นเลยเลยนอกจากทะเล
แหลกแหลก เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วจะทำจุด point ไว้ไงดีวะกูมาไม่ถูกอ่ะเนี่ย ไหนเกาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ไม่เห็นเหรอกูเห็นแล้วเนี่ย
12 13
ต้นไม้
14
ต้นไม้
ไหน
มึงรีบไปตัดไม้หามาทำที่เผาแล้วก็เอาเนื้อหมูมาแดกด่วนเลยนะ
ต้นไม้
มีต้นไม้หนึ่งต้นเลย
แบบ แล้วมีต้นเดียวมีตั้งต้นหนึ่ง เย้ย
จะหิวตายเลยอะ
คนละคูณสี่บล็อก คูณสี่บล็อกนี่แหละ
ทำ ขวานไม้อ่ะแค่ขวานอย่างเดียวไอ้จอบ
ไม่ไม่ไม่ ตัดไม้แล้วแดกเลย
เอาฟืนก่อนเอาฟืนก่อน
ทำที่ขุดไม่ต้องทำที่ขุดไม้เว้ยเอาไปขุดหินแล้วก็ทำที่เผา
เฮ้ยทำไม
เหี้ยไม่น่าเสียเวลากับแค่สามเกาะแรกเลย่
ทำแค่ที่ขุดดงดาบที
กูว่า
ตัดไม้ไม่ต้องใช้มือเอาไว้ขุด
พิวพิวพิว พิว
อย่างเดียว
กูว่ามันมีต้นเดียวอ่ะมึงจะทำอะไรเยอะแยะวะ
ก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรไงก็คือทำแต่ไอ้จอบไว้ขุดหินพอ
ต้นเดียวไม่พอ
ไอ้เหี้ยมัน เป็นเกาะ
ต้องไปหาอีกอะ
เกาะโคตรเล็กอ่ะ
น่ารักไปเปล่าวะ
โอ้โหเกาะแม่ง
ต้นไม้พระเจ้าเนี่ยบูชาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไปทุบแล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกกัน
เออทุบก่อน
ทุบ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 มึงทุบอันบนกูทุบอันล่างโอเค
ต้นเลย เอาต้นไม้
ทุบทุบกู เอ้ย
แตก
อย่าเอาหน้ามาสอดสอดกูดิ ทุบไม่ได้ โหย
เอ้าเหี้ย รอบนี้ยังไม่ทันกดเพย์แม่งเข้าเกมมาแล้ว
กูลืมเปิดเสียงว่ะ เออเปิดเสียงก่อน เล่นมาตั้งนาน
ได้มาบล็อกเดียวหมดต้นละสัตว์
เฮ้ยได้นี่แล้วเมล็ด
เออได้ซีได้เหมือน
เออ เอามาปลูกได้เอ้ยได้อีกแล้วเนี่ย
เอ้ยปลูกต้นไม้เร็วทุกคน
กูเอาไปปลูกที่เกิดมะ มึงจะเดินมานี่ก็ยังไงอยู่ปะวะ
เอาไปปลูกที่เกิดเหรอ
มัน teleport
เออ
ของมันตกปะวะแล้วจะกลับไปที่เกิดไงวะ
จะว่ายกลับไปเหรอเอาจริง
ไอ้เหี้ย กูจำทิศไม่ได้แล้วอะ
ครับเข้า เออ
นี่สักพักก่อนดิ
มินงั้นหาอะไรมีดินมีอะไรปะทำให้มันสูงสูงว่ะพอยตรงนี้ไว้ ปักให้มันสูงสูงอะ เอาแบบสูงสูงเลย
ไม่ก็ส่งนั่นไงส่ง PJ อ่ะให้ PJ กด F3 อ่ะแล้วก็ดูตำแหน่ง XYZ
PG ด้วย อ่า กด F3 แล้ว XYZ XYZ ไหนอะ
กด F3 อ่ะแล้วก็ดูไอ้ตรงที่มันเขียน
ต้องดูพิกัดเอาอะชาเออต้องดูพิกัดเอาอะ
XYZ พิกัดอ่ะ
ดูแล้วจดไว้เลยดูแล้วจดไว้
ค่อยเดินตามมา
พิกัดกูอะนะ
เออมึงจดไว้เลย
พิกัดกูดิแล้วมึงก็ว่ายมาหาพิกัดพวกกู